สวัสดีครับ วันนี้เรามา ตัดหญ้า หวานอิสราเอลนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัดไปทำพันธุ์ต่อ นะครับ เราจะไปปลูกไว้โซนทางนี้นะครับ จะเห็นว่าดินมันยุบตัวลงไปแล้วก็น้ำไหลก็กลายเป็นช่อง อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาปลูก ดักไว้ตามแถว ที่มีน้ำเซาะน้ำอะไรนี้นะครับ เพื่อป้องกันการ สึกของหน้าดินที่มันเยอะเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ครับก็จะเป็นแนวตลอดแนวนี้ไปนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็เพิ่งปลูกไปนะครับเนี่ย ตามแนวตลิ่ง ช่วงนี้ไปครับ อันนี้เป็นบริเวณโซนด้านในของโคกหนองนาเราด้วยครับ อันนี้เห็ด ค้างเสาวรสไว้ แต่อย่างว่าแหละครับ ดินมันไม่ดี เสาวรสไม่งาม คนไม่ได้มาดูแลนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้เขาเลย ก็เลยหญ้าจะงามกว่านะครับ อันนี้เป็น มะพร้าวนะครับ อันนี้ ห้าหกเดือนละ ก็ยังไม่งาม อันนี้กล้วยเอามาปลูกล่าสุดประมาณสามเดือนแล้ว แต่หญ้าเยอะครับ ให้เขามาตัด นี่ครับ ปลูกพร้อมกันครับ ต้นงามต้นไม่งาม แต่ต้นพยุงนี่ครับ งามดีมากเลย หญ้าเยอะก็ยังสู้ได้อยู่ นี่ต้นมะพร้าวครับ แต่ตัวต้นหนึ่งที่ไม่ค่อยงามเลยก็คือนี่แหละครับ กล้วย กล้วยจะไม่ค่อยงาม นะฮะ นี่เป็นหนองอีกหนองหนึ่งครับ นี่ด้านท้าย สุดแล้วนะครับ แต่ต้นที่งามดีที่สุดคือต้นกระถินนรงค์ ปลูกไว้ตรงไหนก็งาม กล้วยเราก็ไม่งาม ฝั่งนู้นก็พองามอยู่นะครับ เพราะว่าดินจะดีกว่าด้านโซนทางด้านนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง ที่เราลงมะม่วงไว้นะครับเนี่ย เส้นนี้ ก็ ถือว่ารอดนะครับ แต่ไม่ค่อยงาม นะครับ ยังไม่ค่อยแตกยอด แต่เป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้เลยนะครับ ฝุ่นขี้วัวขี้อะไรก็ยังไม่ได้ใส่ให้เลย อันนี้คือปลูกไว้แล้วก็ตามมีตามเกิดจริงๆเลยครับเนี่ย แต่ตรงนี้มีลูกแล้วนะครับ <laughs> ตัวเล็กๆเองครับ แต่มีลูกแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะเป็นมะม่วง น้ำดอกไม้ แบบไหน แต่ปกติถ้าเขาไม่สมบูรณ์เนี่ยเขาก็จะสลัดลูกทิ้งนะครับ ก็จะไม่ค่อยงามต่อไป ไอ้ก็จะตายลูกก็จะหล่นร่วงไปนะครับ เดี๋ยวค่อย ได้กลับมาอยู่เมื่อไหร่ก็ค่อยมา จัดการเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรให้ครับผม อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งที่โตไวมากนะครับ เป็นต้นมะขามเทศ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ ที่เราซื้อเขามากินนะครับ เป็นกิโลแล้วเราก็มาหว่านหว่านดู ปรากฏว่าขึ้นดีมากเลยนะครับ มีหลายต้นนะครับ อยู่โซนทางด้านนู้นนะครับ โตมากแล้วนะ สูงท่วมหัวแล้ว อันนี้จะเป็นมะพร้าวแกงนะครับ ต้นนี้ประมาณเมตรแปดสิบแล้วครับ ปลูกไว้ โตไวมากเลยนะครับ ต้นนี้ แล้วก็ มีหลายต้นที่ตายไปนะครับ มันจะรอดอยู่ประมาณสี่ต้น มีปลูกไว้ทั้งหมดเจ็ดต้นนะครับ อีกสามต้นคือโดนศัตรู ศัตรูไม่ใช่ศัตรูพืชนะครับ เป็นวัวชาวบ้านเข้ามากินนะครับ มันก็เลยทำให้ ตายไปสามต้นนะครับ แต่อันนี้ก็ยังไม่โตนะครับ ปลูกไว้พร้อมกัน พื้นที่เดียวกันด้วย นะครับ แต่โซนทางนี้ก็จะถือว่าดินเขาน่าจะดีกว่านะครับ ยางนาก็มีการเจริญเติบโตดี พยุงนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับ งามขึ้นมาได้ดีมากเลย อันนี้ก็ เนี่ยครับ ลูกเนี้ย มะพร้าวแกงก็วัวเขาลากไปกิน ผมก็เลยเอากล้วยมาปลูกไว้แทน อันนี้ก็เอากล้วยมาลงครับ แต่ก็สีเขาก็บ่งบอกอยู่นะครับ ว่าเป็นออกสีออกเหลืองทั้งนั้นเลย ก็คือขาดธาตุอาหาร ซึ่งผมยังไม่ได้ใส่ให้เขาเลยนะครับ โอ้โห แมงอะไรมากิน เนี่ยครับ ดูต้นพยุงปลูกพร้อมกันนะครับเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ครับ โทษทีอันนี้เป็นต้นอ่า อ่ายางนาครับ ในโซนทางนี้ดินจะดีครับเนี่ยครับ ดูต้นมะขามเทศ ต้นนี้ก็โตไวมากเลย ดูดิครับ ต้นมะขามเทศงามมาก ดินโซนทางนี้จะดีกว่าด้านฝั่งทางด้านนู้นนะครับ ดูต้นไม้เขาก็เลยจะโตดีกว่าด้านนู้นนะครับ